สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning ครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลงมือทำแล้ว แต่ก่อนลงมือทำไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าเรามีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง ได้รู้ถึงวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าเมนูนี้มีความพิเศษยังไงครับเชฟครับ
ก็วันนี้นะคะเราจะเป็นผักเทมปุระทอดสำหรับผู้ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัติ
ครับผม อืม อืม
เราก็จะเป็นผักต่างๆที่เอาไปทอดนะคะที่เราชอบนะคะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าอยากจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอะไรก็ใส่เพิ่มลงไปได้
ก็คือใช้สูตรเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ผมว่าถึงเวลาที่เราจะเริ่มลงมือทำแล้วครับ
ค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยทอดดีกว่า
ได้ค่ะ ก็น้ำมันนะคะคือเทมปุระเนี่ยสำคัญคือน้ำมันต้องร้อนจัด
อืม
นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองเอาแป้งหย่อนลงไปดูว่ามันขึ้นฟูแล้วก็ใช้ได้นะคะ
ครับผม
โอเคเราตั้งน้ำมันเตรียมไว้ก่อน
ครับ
นะคะอันนี้จะเป็นแป้งเทมปุระสำเร็จนะคะ คือปกติแล้วถ้าเป็นแป้งเทมปุระแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาแป้งสาลีเป็นเกรดดีๆค่ะจะเบาๆนะคือจะขึ้นฟู
ครับ
แล้วก็ต้องผสมกับตัวไข่ไก่แล้วผสมน้ำมันก็จะยุ่งยากใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราผสมเรียบร้อยแล้วถ้ามีแป้งนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีน้ำนะคะเดี๋ยวขอถ้วยตวงนะคะ
โอเค
มีแป้งแล้วก็มีน้ำอัตราส่วนเท่ากันแป้งครึ่งถ้วยตวงน้ำครึ่งถ้วยตวง
เรียกว่าง่ายเลยเพราะไม่อย่างนั้นเมื่อก่อนก็ต้องมาคอยผสมตลอดเวลา
ใช่ค่ะง่ายมาก ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ฉีกถุงใช้งานได้เลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นกุ้งเทมปุระอะไรก็ใช้สูตรเดียวกันเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เป็นผักทอดพวกฟักทองเทมปุระมะเขือม่วงเทมปุระก็ได้
ครับ
นะคะ ค่ะเราผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
จะ เหนียวประมาณนี้นะคะ จากนั้นวันนี้เราใช้เป็นหอมใหญ่สไลด์
ครับผม
คือเราใส่ผักปริมาณเท่าๆกันนะคะ มีหอมใหญ่มีแครอท คือผักทำเทมปุระเนี่ยเป็นผักที่น้ำน้อยจะดีกว่าไม่งั้นมันทอดจะไม่กรอบ
อืม
ถ้าเป็นอย่างหัวไชเท้าหรืออะไรเงี้ยหรือมันจะไม่ค่อยกรอบนะคะจะไม่นิยมมาใช้
อ๋อ ต้องใช้ผักแห้งๆนะฮะจริงๆแป้งตอนแรกผมนึกว่าจะเหนียวเหมือนเวลาเราทำพวกแบบว่าแป้งทอดต่างๆซะอีก
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้เหนียวมาก
อ๋อไม่เหนียวมากใช่ค่ะ นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองหย่อนแป้งลงไปดูก่อน
โอ้โหร้อนจี
คือหย่อนแล้วมันไฟขึ้น
มันเด้งขึ้นมาเลย
เด้งขึ้นมาหรือว่าอีกอันนึงคือเอาตะเกียบไม้นะคะจุ่มลงไป
อ๋อเป็นฟูฟู
แล้วก็ดูว่ามันมีฟองอากาศ
เป็นฟองอากาศขึ้นมานะฮะ
อันนี้คือใช้ได้นะคะ
โอเค หรือเอานิ้วจุ่มลงไปก็ได้นะฮะถ้าร้อนมากก็แปลว่าร้อน
อันนี้สำหรับ1เสิร์ฟนะคะเราก็ทำ2ก้อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคุณเพชรเอา ตะเกียบนะคะ
เขี่ยมาใกล้ๆกัน
เขี่ยให้ติดกัน
อ๋อ
ต้องให้มันเป็นแพร ค่ะ ใช่เดี๋ยวเราอันนี้เราทำ1เสิร์ฟเนี่ยเราทำสองก้อนนะคะ ได้ถูกต้องค่ะ โอเค
โอเค
ค่ะเราก็ใช้น้ำแป้งในการช่วยให้มันประสาน ค่ะช่วยค่ะ
ครับ
คือเราไม่ใช้แป้งเหนียวมากเพราะว่าไม่งั้นมันจะแป้งมันจะเหนียวแล้วมันจะแข็งเกินไปเราต้องการให้มันกรอบเบา
อ๋อ
ทีนี้สำคัญคือเราต้องจัดให้เป็นแพรให้ได้นะคะ
ครับ
ไม่ต้องกลับด้านนะคะ
อืมผมกำลังจะถามเลยว่าต้องกลับหรือเปล่า
ค่ะไม่ต้องกลับค่ะ คือวิธีการดูว่าได้หรือยังไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตดูอันนี้ยังไม่ได้คือฟองอากาศจะเยอะมาก
อ๋อครับผม
แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆน้อยลง นะคะ
อืม
แต่อย่าให้มันนิ่งเกินไปถ้านิ่งนี่คือมันจะทอดนานเกินไป
ครับผม
เหลือสัก 10% แล้วเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้
ครับ โอ้คีบขึ้นง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ สะเด็ดน้ำมันไว้สักพักหนึ่งสักประมาณสัก30วิ
ครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับเชฟครับ
จากนั้นเราจะทำซอสเรียกว่าซอสเทนด้งค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวคุณเพชรหยิบหม้อมาวางนะคะ
อ่า ครับผม
อันนี้ง่ายๆมากเลย นะคะซอสเทนด้งเนี่ย ก็คือจุดเด่นคือจะมีความเค็มและออกหวานนิดนึง
ใช่ครับ
คล้ายๆกับเทริยากิแต่ว่าจะไม่เหนียวเท่าแล้วก็จะไม่หวานเท่า
อืม อืม
นะคะวันนี้เนี่ยเราจะใช้เบสเป็นน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้น นะคะ ใส่ลงไปคือน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นเนี่ยจะมีความหอมของปลาแห้งอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็หวานจะเป็นมิรินใส่มิรินลงไป
อ่า
นะคะแล้วก็น้ำเปล่า
อย่างละเท่าๆกัน
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นตัวนี้ซอสเทนด้งจะต้องมีความเหนียวนะคะเราจะใช้แป้งมัน ใส่ลงไป พอใส่แป้งมันอย่าเพิ่งจุดไฟนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวคุณเพชรก็คน
อืม โอเค
ค่ะ คนให้เข้ากันก่อน แป้งมันละลายเร็วค่ะ
อ๋อครับ
โอเค จากนั้นก็จุดไฟ ต้มให้เดือดให้แป้งสุกก็เสร็จก็ใช้ได้
โอ้ง่ายจัง
ค่ะง่ายมาก
เดือดแล้วเหนียวแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้คือสังเกตว่าแป้งสุกก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้
ครับ
ถ้าขุ่นๆอยู่คือยังไม่สุกนะคะ
ครับ
โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราเทใส่ชามไว้ก่อน
โอเคครับ
เสร็จแล้วเรามาจัดจานกันนะคะวันนี้เราใช้เป็นข้าวญี่ปุ่น นะคะข้าวผัดญี่ปุ่น แล้วก็เนื่องจากว่าข้าวเนี่ยจะจืดไม่มีรสชาติใช่ไหมคะเราจะเอาซอสตัวนี้เนี่ย ราดบนข้าวก่อน
อืม เพราะไม่อย่างนั้นเกิดราดทีหลังอาจจะไม่ลงไปถึงข้าว
ใช่ค่ะ
ทานไปอาจจะมีรสจืดเกินไปนะครับ
จากนั้นเราก็เอาตัว ผักเทมปุระที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
วาง1ชิ้นด้านหลังอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านหน้า แบบนี้
โอ้โห
ดูเยอะมาก ค่ะ แล้วก็เอาซอสเทนด้งตัวนี้นะคะ ราดลงไปให้ทั่ว ดูแบบ healthy มากไหมคะ
ง่ายๆเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้วนะครับว่ารสชาติจะ ดูดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่า อร่อยเลยครับเชฟอร่อยมาก กรอบ แล้วก็ ตัวซอสที่ราดลงไปเนี่ย หวานกำลังดีเค็มกำลังดีแล้วก็มันมีความหอมด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าจานนี้นะครับถึงเห็นจานใหญ่ๆแบบนี้ผมว่าคุณผู้หญิงคนเดียวเนี่ยลองชิมเข้าไปคำแรกทานหมดจานแน่นอน
ค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับอยากจะให้เชฟ recommend ให้กับผู้ประกอบการว่า ควรจะต้องเตรียมวัตถุดิบยังไงและควรจะต้องเตรียมการขายยังไงครับ
ค่ะเหมือนที่บอกตัวนี้แป้งเทมปุระเนี่ยมือไม่ต้องเอาไข่มาผสมคือแป้งกับน้ำ
ครับ
คือสะดวกใช้ใช่ไหมคะแล้วก็ ราคาถูกด้วยลดต้นทุน
อืม
อีกอันนึงคือนอกจากอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ย สามารถดัดแปลงเป็นอาหารไทยได้อย่างเช่นคุณเพชรเคยทานที่มันเป็น ผักบุ้งทอดกรอบเป็นยำผักบุ้งทอดกรอบอย่างเงี้ย
อ่า เคยครับ
ผักทอดกรอบแบบของไทยๆก็ใช้ได้ค่ะออกมาก็กรอบเหมือนกัน
อ๋อ อา
ค่ะ
เรียกว่าง่ายกว่าเลยแค่ผสมน้ำแล้วก็คลุกทอดแล้วก็รสชาติที่ได้เนี่ยก็แตกต่าง
ค่ะง่ายกว่าใช่ ค่ะมันจะกรอบเบาๆค่ะ
อาโอ้สำหรับผู้ประกอบการนะครับใครอยากจะเพิ่มเมนูใหม่แล้วก็ลองจะเปลี่ยนแปลงเอาวัตถุดิบของญี่ปุ่น
ค่ะ
มาใช้กับอาหารไทยก็ลองดูนะครับเผื่อจะได้เมนูใหม่ๆในร้านอาหารของคุณครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟป้องมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เห็นวิธีการทำอาหารอร่อยๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูเฉลยกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์ที่แล้ว และได้รับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่กันไปบ้างครับ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่า ข้อดีของแป้งเทมปุระที่เชฟแนะนำคืออะไรนะครับ ถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับ ก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับสำหรับใครที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่ไปได้เลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ พบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดได้ใหม่ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 แห่งนี้ครับ สัปดาห์หน้ามาดูกันว่า ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาร้านอาหารสวยๆ ร้านไหนมีเมนูจานเด็ดเป็นเมนูอะไร และเชฟจะมาแนะนำเมนูไหนให้คุณครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ